พ่อกินนม
อะไรลูก
พ่อกินนมบ้าง เอา ให้พ่อกินด้วยหรอก พ่อมา พ่อ
ไหนพ่อดูสิมีอะไรน่ากินมั่งวะ พ่อดูสิมีอะไรน่ากินมั่งวะ
<laughs> ให้พ่อกินด้วยลูกมีเยอะแยะเลยนะ รวย
น้ำตาไหลแล้วโอ้โห ห่วงจนน้ำตาแตกมาพ่อเช็ดน้ำตาให้ อันเนี้ยมาพ่อเช็ดน้ำตา ไหลชั่ว เอ้ยห่วงจนน้ำตาแตกโอ้ยตายลูกชายค่อย เอ้ยห่วงไหลน้ำตาแตกน้ำตาฟงเบิ้ง ไหนพ่อดูซิมีอะไรกินบ้าง ไหน อ๋อ
ให้พ่อกินชิ้นนึงเนี่ยไหนชิ้นเล็กๆเนี่ย
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
ให้พ่อกินชิ้นนึง พ่อมาลุกขึ้นมาดิ เอ้า รวยหนูไม่เป็นอย่างนี้ใช่หรอไม่เอาให้พ่อเรากินด้วย
ดูแม่จิ้ม
หนูแม่จิ้มนะปูนปูนปูนแม่จิ้มแล้วนะปูนปูนเออไม่เป็นไร
แม่จิ้มแม่จิ้มสิ แม่จิ้มกินสิ
แม่จิ้มก่อนปูนปูนไม่เป็นไร
แม่กินหมดแล้ว
อ่ะพ่ออ่ะทางนั้นนะพ่อ เอา
โอ้โหว่าเราจะได้กินมั้ยนะโอ้
อ่ะพ่ออ่ะให้พ่อกินนิดเดียว โอ้โอ้โห
ชนหมดพ่อ มาโอ้มาโอ้มาเร็วๆ
โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ลูกทัพพีนี่วะ
มาเร็วมาหาพ่อมาโอ้
ฮะ ลูกทัพพีเนี่ยแม่กินก่อนนะจูนจูนจูน
นู่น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  นู่นข้างหลังนู่นแม่จิ้มนู่น
เอาให้พ่อกิน เอา พ่อ ใช้คำว่าพ่อไม่ได้เลย เออ
วัน เอาลูกพี่เอา
เอาลูกพี่อ่ะเอาเลยอ่ะ
เอาลูกพี่เอาสิ
เอาลูกพี่อ่ะอ่ะพี่ลอยอ่ะ อ่ะพ่ออ่ะ อ่ะพี่ลอยอ่ะ พี่ลอยอ่ะพ่อ
อยากทำใหม่ลูกพี่ดีกว่า
จิ้มจิ้มจิ้มอ่ะลูกพี่รวยอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะพ่อ
เรียกพ่อไม่ได้เลย
พ่อ พ่อพ่อเออ เอามาเฟีย มาเฟียเร็วไม่เป็นไร เอามาเฟีย เอาพ่อพ่อพ่อ พ่อ ขนมปังเป็นเหตุสังเกตได้นะ
พ่อมา โอ้โหมาเลยมาแล้วมาโอ้ยมาแล้วมา มาแล้วนะ
แม่ลุกไม่ไหวนะจ๊ะพ่อต้องยกมาให้กิน
พ่อมาโอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กินบนที่นอนเลยครับงานนี้ อาเฟียกินไหมลูกอาเฟียกินไหมคะ อาเฟียกินไหมลูก
มาเฟียเดี๋ยวนี้กินขนมเป็นละ
อาเฟียกินขนมไหมคะหนูอะไรกินกล้วยเหรอคะอ๋อนุ่นนะนุ่นนะ อาเฟียกินกล้วยนะคะ พี่เราให้มาเฟียกินไหมลูก ฮะ อ่ะ ครั้งสุดท้าย ไม่ต้องกินพ่อยกไปไม่มีใครก็กินเลยเอาไปเลย
นะพ่อมาโอ้ย โอ้โบโบ พ่อกินบ้างสิ
น่าสงสารพ่อนะ
เดี๋ยวให้ลูกพี่กิน
<laughs>
<laughs> ลูกพี่ ลูกพี่กินป่ะลูกพี่
กินไม่เป็นหวงเฉยเดี๋ยวเขาดูนั่นเดี๋ยวจะเอาให้ อ่ะลูกพี่อ่ะ มันน่ะกินไม่เป็น หวงไม่งั้นแหละ
ลองเอาให้ พอพ่อจะได้ข้าวปั๊บเลย
อ่ะพ่อพ่อ <laughs> พ่อบอกพ่อแค่นั้นแหละ เอามาเอา ให้มาเอา กินแอบกินเลยพ่อ กินโอเค เร็วๆไปซ่อน มาไปซ่อนไปซ่อนไว้ ฮะมาแล้ว หาย ไปแป๊บเดียวหาย
เอา เอา
เอ้า
เอา
หายไปไหนแล้วอะขนมมา ขนมหาย <laughs> เอา
เอา
ออกไปเห่าแป๊บเดียวขนมหายแล้วอะ
เอา
เอ้า
เอา
มาเฟียกินหรือเปล่าลูก
งานเข้าแล้วเออ
อ้าวไม่ได้กินเลยอะ อะไรอะ
เอา
ไม่น่าไปเลย
เอา
<laughs> หายเลยไม่น่าไปเลยเมื่อกี้
เอา งานเข้า
โอ้ยตายแล้วแย่จริงเลยเผลอแป๊บเดียวเอง ใช่ไหมลูกเอาดมดูได้มีไหม
เออไม่ใช่
พ่อกินนะลูก
สีอยู่ตรงนี้เปล่า
<laughs> เฮ้ยมาเปียค่ะ มาเปียค่ะ
เออ เอออยู่ไหน อยู่ไหนดมสิเออ
เอา
เอา
พ่อซ่อนหรือเปล่า
ไม่มีหรอกเออ ไปดูไปดูเออไปหาดูไป ไปหาดูเด้อ
ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้า โอ้ยมาแล้วนี่ไง พ่อเอาไปช้อนนี่เอง เอาเลียเลย <laughs> เลียเลย
ขนมลูก กินไม่ได้
พอแล้วแม
เดี๋ยวไขมันขึ้นลูก
่
เดี๋ยวไขมันขึ้นดูถอย เดี๋ยวไขมันขึ้น
ไม่กินไม่กินไม่กิน
เดี๋ยวไขมันขึ้นลูก เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไขมันขึ้น หนูก็มีขนมของหนูนะ